สวัสดีครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับ
ปีแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
Queendom 2 ใน
เย้
เฮ้ย
นี่ก่อน
อยู่ดี ก็
Mood energy
ไม่ใช่ไม่ผิด
energy ตกใจ
Queendom 2 ในราวที่
Position
3 ราว3ก่อนราว 3แล้วก็เป็นการแข่งแบบ
อืม
3.1 ซึ่ง 3.1 ก็คือ position นะครับจะแบ่งออกเป็นสายร้องกับสายเต้น
ใส่เต้น
อ้าวแล้ว3.2คืออะไร
เดี๋ยวมี 3.2 คือแฟนโดราเดี๋ยวค่อยพาไปอธิบายอีกทีหนึ่งเรานี้จบก่อนก็คือจะให้แต่ละวงเนี่ยส่งมาไม่จำกัดจำนวนนะ
สามจุดสอง
อืม
ว่าจะส่งมาเป็นเข้า unit นะกี่คนก็ได้ยกเว้น
เออ
Hyolyn นะเพราะส่งได้คนเดียวเพราะมีคนเดียว
โอ้ยถ้างั้นให้โยลินแบบโอ้โหส่งเยอะตายเลย
โอ้โหวิ่งโลก
ใช่
เออ
เลยอ่ะ
มีตัวเลือกเยอะมากเลยไม่รู้จะส่งใคร
เลือกไม่ออก คิดไม่ถูกเลยว่าส่งใครดี
ใช่มีอยู่แค่นั้นแหละแล้วทีนี้นะก็คือสายร้องก็คือว่า
ทำไมเราต้องมีเขาด้วยวะ
นะ EP ที่ปล่อยมาล่าสุดคือเป็นสายร้องก่อนนะครับโดยที่สรุปผลสรุปออกมาก็จะได้เป็นKep1er
อ่าอ่า
อยู่กับ LOONA
อ่า
นะครับผมแล้วก็เป็น Hyolyn อยู่กับ Brave Girl แล้วก็อูจูซอนยออยู่กับ BBG
โยลินกับแบบเกิร์ล เป็นกับบีบีจิ
นะครับผมซึ่งมันก็มีวิธีการเลือกคู่
อืม
คู่รัก
แบบตลกตลกหน่อยๆแหละแบบให้กับวงที่แบบว่าอยู่ล่างสุดอะไปก่อนแล้วก็เหมือนกับให้คนที่อันดับสูงขึ้นก็ตามไปเรื่อยๆแล้วก็มีคนที่อันดับสูงกว่ามีสิทธิ์เลือกได้ว่าอยู่กับใครสมมติห้องนึงมีห้องให้3ห้องใช่ป่ะวงแรกเข้าไปสมมติอยู่ห้อง A
อืม
คนวงที่2ไปอยู่ห้อง A เหมือนกันก็ถือว่าเต็มแล้วทีมเนี้ยเพราะอยู่ได้แค่2คนใช่ป่ะถ้าวงที่3มาก็ฉันจะอยู่ห้องเนี้ยคนที่ได้คะแนนต่ำกว่าก็ค่อย
แล้วห้องอ่ะบอกไหมว่าห้องนี้เป็นห้องของเพลงอะไร
ก็โดนเด้ง
ไม่บอกคือสายร้องเลือกเพลงเองได้ใช่ก็คือสามารถเลือกเพลงตั้งชื่อ
เป็นแค่ห้องเฉย
unit ตัวเองนี้ได้เลยแต่สายเต้นนะเลือกไม่ได้สายเต้นคือมีเพลงกำหนดมาเลย
ๆอ่า อ๋อ อ๋อ
3เพลงเราก็สายเต้นที่พิเศษคือว่าเขาเอา coaching อ่ะจากรายการ Street Woman Fighter คือทีม dance ที่เป็นทีม dance เลยเหมือนกับพวกราชิ
อืม
มาดิมาทำ choreo
จ้าเหมือนโฮลี่แมน
ใช่
ให้
ใช่ทำ choreo ให้แล้วก็เป็นครู
โมนิก้า
ว้าว
สอนเต้นให้แล้ว
ว้าว
teaser ที่ออกมาคือไอดอลแต่ละคือกรี๊ดแล้วว่ากูไม่
อ้า
เหนื่อยเพราะก็จะ feel ไอดอลใช่ไหมไม่ได้เป็นสองเต้นหนักนั้นมาตลอดเนี่ยแล้วทุกคนก็บ่นว่าเหมือนฉันกลับไปเป็นเด็กฝึกอีกรอบนึงเลยสมัยที่แบบไม่ได้เอาใหม่ไม่ได้เอาใหม่เอา
เออ
ใช่
ใหม่เอาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราจะไปดูสายร้องก่อนนะครับเพลงแรกสุดเลยก็คือเรียงตามคลิปที่ Mnet ปล่อยมาแล้วกันเนาะก็คือจะเป็นเพลงแรกสุดคือนาบีโซนยอนนะครับหรือ Don't Go ของ EXO คนที่หยิบเพลงนี้มาใช้ก็คือ Kep1er กับลูน่า
เก็บเซอร์กับลูน่า
ไปชื่อทีมเขาชื่อว่าเฮวาดันนะครับเฮวาดันคือมาจาก Kep1er บอกตัวเองมันเหมือนเป็นเหมือนพระอาทิตย์ส่วนลูน่าคือพระจันทร์อยู่แล้วไงก็เลยเป็น
พระจันทร์
Sun and Moon สไตล์ประมาณ
พระอาทิตย์ อ่า
โอ
นี้ไปดู
้
เทวาคือพระอาทิตย์เหรอ
เพลงนี้ เฮเฮเฮคือพระอาทิตย์ส่วนวาคือเป็น
เฮ
and อะเป็นภาษาเกาหลี
อ๋อ
อ๋อ
ส่วนแล้วทันคือ
พระจันทร์
พระจันทร์ใช่ไปดูด้วยกันฮะ
พระจันทร์
อืมอืมอืม
เพลงนี้ของ EXO คือเพลงที่ดีมากฉันชอบมาก stage สวยมาก เปลี่ยน stage ทุกรอบเลยอะ
นี่คือถ่ายตอนที่ออกเสียงได้แล้วคนดูในห้องส่งส่งเสียง
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ได้แล้ว
ใช่
จบไปแล้วกับเพลงแรก อย่าลืมว่า stage เนี้ยก็คือถ้าจะเปรียบเทียบกับ Kingdom น่าจะคุ้นหน่อยคือ stage ที่แบบ
เมฟลาย
สามคนเมฟลาย อันนั้นแหละ
อันนั้นก็ลูกฉัน
ใช่อ่ะเราไปดูเพลงที่สองด้วยกันเพลงที่สองก็คือ ของอูจูรินผูมึนอินนาคือวง บิบิตกับ อูจูซอนยออูจูซอนยอส่งมาสองคนนะก็คือยอนจองกับซูบินแล้วก็อึนฮา
โอจู เอ็น
จาก DBG ไปดูด้วยกันนะฮะซึ่งน่ารักมากเลยแค่เห็นภาพปกรู้สึกมีความแบบนุ่มฟู
จากบีบี
เขาร้องเพลงอะไรอ่ะขอโทษ
ร้องเพลงเนซนจาบาจับมือฉันไว้ Hold My Hand
สเตจสวย
ใช่
มันตกอ่ะ
นิดนึงใช่
อืม
เออ
แต่ว่ามันไม่แย่
มันไม่แย่
อืมอืมอืม
ใช่
เพียงแต่
อืม
ใช่ใช่แค่มันเป็นคำว่าน่าเสียดายว่าเออ
ว่า ถูก ถูก
อืมเก็ต
เพราะจะบอกว่าเลือกโทนเลือกเพลงดีเลือกโทนเสียงของสามคนมาเ
เลือกเพลงได้ดี
อืม
ป็น combination ที่กำลังดี
อืมอืม
ใช่
คนนึงใสมากเลยสว่างคนนึงอยู่ตรง
อืม
คนนึงอุ่นมาก
กลางอีกคนนึงอุ่นมากคือแบบ
อืม
ฟังสามคนแล้วรู้สึกถึงสามอารมณ์อะที่
อ่ะ
ใช่
แบบอบล้อมเรานึกออกใช่ไหมเออแต่ว่า
เก็ต
harmony
ฮาร์โมนีมัน
ของการต่อท่อน
มันเหมือนไม่ได้ดีไซน์กับการ harmony ขนาดนั้นด้วยนะเหมือนแบบแบ่งท่อนร้องเฉยๆอ่ะในความรู้สึกอ่ะ
เออ เราว่ามันมาถึง การเอา เหมือนไม่ได้ arrange ใหม่ขนาดนั้นปะ
อืมอืมอืม
เออเพราะมันเลยทำให้แบบบางอย่างมันอาจจะไม่ฟิตกับเนื้อเสียง
กับตัวน้อง
อ่า
เออ
อืม
มันเลยทำให้แบบ มีแกว่งบ้างมีร่วงบ้างอะไรบ้าง
อืม
ไม่เป็นไร
อืม
แต่เพราะมวลรวมมันโอเคอะถ้าพูดจริงๆแล้วแบบ
ได้
มวลรวม
เออ
ใช้คำว่าหมดเลยมาเรามาดูเพลงสุดท้ายกันนะครับผมคือแม่จริงๆเพราะสองคนเนี้
แม่
เพลงนี้เป็นเพลงที่เราร้องไห้มาแล้ว
ยเป็นพี่โตที่สุด ร้องไห้มาหลายรอบมาก
เพลงของใคร
หลายร้อยรอบมาก
เป็นเพลงของ ปบอกกันสมาปะ
มัน
ทูมายุทอ่ะ
เออ
เป็นเพลงที่เหมือนกับว่าพูด talk back สมัยอดีตสมัยวัยเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่ในสิ่งที่เราไม่กล้าทำหรือสิ่งที่แบบอะไรอย่างเงี้ยพี่
คือ เขามันคือ
Hyolyn ก็เลยมาร้องคู่กับมินยองซึ่งในรายการเขาบอกว่าจริงๆอ่ะ
ใช่
Hyolyn แอบดุมินยองพอสมควรตอนซ้อมเพราะว่ามินยองรู้สึกไม่มั่นใจจากสิ่งที่ Brave Girls แบบได้รับมาแบบคะแนนไม่ค่อยดีผลโหวตไม่ค่อยเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อืม
เขารู้สึกมินยองก็แอบหมดความมั่นใจแต่ Hyolyn บอกว่าอย่าไปกลัวสิ่งในสิ่งที่ยังไม่เกิดเราแค่ต้องทำสิ่งที่เราต้องทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย Hyolyn ก็แบบว่าเหมือนเป็น mentor โค้ชไปในตัว
ใช่
เราเลยไปดูเพลงนี้กันเลยนะครับผม
เพราะจริงๆ Hyolyn เคยผ่านเหมือนมาถึง
จุดนี้มาก่อน
ช่วงที่ อ่าจากเป็นแบบ top 5 เรื่อง vocal
อืม
ในยุคนั้นแล้วก็แบบเหมือนเป็นปัญหาที่เส้นเสียงหรืออะไรสักอย่างเราจำไม่ได้แล้วมันมีเกิดอุบัติเหตุมันมีปัญหาแล้วก็แบบ
อืม
ทำให้ร่วงอันดับไปไกลมากเออ
อ๋อ
แล้วเนี่ยกลับมาแล้วแบบ เอาไหม
กลับมาทวงบัลลังก์
เอาอืม
잊지 만 아름다웠던
แปล
당신은 나의 사랑에게 คือบอกว่า อ่านไม่ทัน
난 아파서 아픈 만큼 아파해도 사라지지를 않아서 친구들은 사람들은 다 나만 바라보는데 내 모습은 그런 게 아닌데 자꾸만 멀어만 가.
มันคืออีกเพลงหนึ่งแต่เพลงนี้ก็เศร้าชิบหาย มาก
คือฟัง โอ้ทำไมปิ๊งขนาดนี้
ทำไมมีอันนี้มีให้อ่ะ
ๆจริง
เออ
<laughs> ทำไมอ่ะ
อันนี้แรงมากเลยนะ
ทำไมอยู่ดีมีอันนี้ให้ด้วยอ่ะ
มันมีท่อนหนึ่งที่แปล
แสบหูปิ๊ดคืออะไร
มันมีท่อนหนึ่งแปลประมาณว่า ในใจกับการต้องลืมตา
อ่า
เออ
มันคือเราอะ
ขอมีความสุขแค่สักครา
แปลเนื้อร้องไม่ออกแต่ว่า
อืม
แต่ว่าเขา
เขา deliver emotion ออกมาสื่อสารกับเราได้ว่า
ใช่
มัน desperate ขนาดไหน
มันเดสเออ
มันเศร้าขนาดไหนคือเราบอกว่าความยากของเพลงนี้มันอยู่ที่การใส่อารมณ์เข้าไปตอนร้องการสื่อสารทางอารมณ์
อืม อืม
มันคือ balance อะ
อืม
balance ของ ระหว่างหมายถึง ความยากสำหรับคนร้องนะมันคือการแบบ
อืม
balance ระหว่างอารมณ์ emotional กับ
เทคนิค
เทคนิคอะ
อืม
เออเพราะถ้าเกิดอ่า emotional มากไปนิดเดียวเสียงแกว่งเลยทันที
ถูกถูก
ใช่
ทันทีแล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดเทคนิคมากมากมากเกินไป
emotional ก็จะหายมันจะกลายเป็นการแผดเสียงแบบที่ไม่มีอารมณ์อยู่ในนั้น
emotional จะหายแล้ว คนจะ อารมณ์ ใช่คนจะไม่ได้รับสารที่ส่งไป
อืม
ถูกถูก
ใช่
ชอบชอบมากเลยอะดูแบบดูมีอะไรอยู่ในเพลงเยอะมาก
อืม อืมอืม
คือถ้าให้ต้องเลือกเนาะก็จะเลือกทีมที่หนึ่งกับ
อืม
เพลงสุดท้าย
หนึ่งสองสามต้องไล่ลำดับเลย
ต้องไล่ลำดับเลย
ถ้าสมมติผมค่อนข้างเนี่ยกำลังคิดอยู่อะ
เพลงสุดท้ายแล้วก็เพลงแรกแล้วก็เพลงที่สาม
ใช่กับ
อืม
เออเพลงที่สอง
เป็นแรกเพลงที่สองอ่า
อืม
เรา
ตอนนี้ผมกำลังลังเลระหว่าง Hyolyn กับของ EXO เพลงแรกนี่แหละ
ใช่
สองอันเนี้ยเพราะว่าโอเคทั้งคู่แต่แค่มันคนละแนว
เหมือนกัน
มันดีคน
เพลงอยู่อะ
คือ
มันมี purpose คนละแบบ
เออ
อันนึงคือเทคนิคการร้อง
อืม
ใช่แต่ว่า
กับความเนียบของการร้อง
อืม
อืม อันนี้ผมรู้สึกว่าเคยเจอเวอร์ชันที่ดีกว่านี้แค่นั้นเอง
คือตอนเนี้ยเรา
อ๋อเห
เพลงเนี้ยเพลง
อ่าใช
รอ
สุด่ท้ายแบบคนร้องคนนั้นร้องคนแต่เขาร้องคนเดียวนะแล้วแบบ
คือจริงๆมัน
เออ
หมายถึงเพลงสุดท้ายมัน มีคนร้องเยอะมากๆแล้วเพราะมัน
มันเลยมีอะไรเวอร์ชันให้เปรียบเทียบอ่ะ
ใช่แต่ว่า
อ่า
เออ
ถ้าแบบ
ถ้าปิดหูแบบหมายถึงว่า
เออถ้าแบบ
เออ
เราละทิ้งเวอร์ชันก่อนหน้านี้ออก
เราทิ้งอันก่อนอะเรา
อืมเอาเลยแค่นี้
คือเราอะ ลังเลสองอันเพราะว่าหมายถึงเพลงก็เพลงแรกอะของ
อืม
EXO อะเออมันก็มีความเขาเรียกอะไรหมายถึง
อืม
มันมีจังหวะของ มันมีจังหวะของยองอึนที่express emotion ออกมา จนเรารับได้อยู่ จุดหนึ่งแล้วมันแบบ
อืม
แล้วบวกกับความเนี้ยบของ ที่เขาดีไซน์กันมา มันทำให้เรา
อืมอืมอืม
ลังเล เพราะอันเนี้ยถ้าพูดจริงๆแบบ เรื่องการสื่ออารมณ์ emotion อ่ะ เรา ทีมที่สามอ่ะ จะดีกว่านิดนึง
เพราะด้วยเนื้อเพลงที่มันมาเลยที่มันมาอืม
ใช่ใช่มัน เออแต่ว่าหมายถึงการคุมเสียงร้องมัน
มีจังหวะแกว่ง
มีจังหวะแกว่งแต่ว่ามันเข้าใจได้
อืมอืมอืม
เก็ตว่ามัน
มันเป็นไปตามอารมณ์ของเพลง
เขาเรียกว่ามันมองข้ามได้
เออ
อ่า
เออมันไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรามาก ใช้เป็นคำนี้มากกว่ามันเพราะว่ามันทำให้เราดำดิ่งไปใน
อืม
บทเพลงเนื้อเพลงแล้วอ่ะ
อืม
อืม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 
เออ มันเลยเลือกยากระหว่างแบบสำหรับเรานะ ระหว่างเพลงหนึ่งกับเพลงสาม
ใจเนี่ยลังเลแค่สองอันเหมือนกัน
อืม
หนึ่งกับสามที่แบบ แต่ให้เลือกจริงนะ ผมจะขอเลือกสาม ไม่ใช่ถุยโทษอันแรกสุดเลยที่เป็นลูน่า Kep1er ผมไอ้แนะนำหนึ่ง
อ่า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 
อืม
อันดับสองจะเป็น Hyolyn กับมินยองเพราะรู้สึกว่า
อืม
เสียงของมินยองรู้สึกยังสื่ออารมณ์ไม่ได้100%เท่าเฮโรลินแล้วสุดท้ายก็เป็นอันนั้นเพราะรู้สึกอันนั้นยังด้านเดียวไปนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ คือ อ่าชื่ออะไรนะ
เพลงที่สอง
ที่ร้องกับเฮลลิน
มินยอง
เออเสียงคือมินยองอะ พยายามใส่ emotion เข้าไปเยอะมากๆ
ใช่
อืม
แต่ว่า
เหมือนเขาพยายาม keep up กับเลเวลของ Hyolyn อะ
ใช่ใช่เพราะ
อืม
เออ
เฮลลินคือ
ไปสุดจริงๆเขา
ใช่แต่ว่า
ใช่
ก็ต้อง keep up แล้วคือมัน
อืมมันในการไปดูพยายามไปนิดนึง
แต่มันมีความเขาเรารู้สึกถึงความไม่มั่นใจในการเปล่งเสียงมานิดนึงอ่ะ
อ่า
เออ มันเลยทำให้รู้สึกว่าฟรอสคือพยายามใส่อารมณ์แต่ว่ามัน
มันไม่ถึง
มันไม่ส่ง
มัน
มันไม่
เป็นอารมณ์ที่
มันไม่เอาอารมณ์ที่เขาใส่ลงไปในเนื้อเสียงเขาอะ
มันเป็นอารมณ์ที่ตั้งใจดีไซน์
ปล่อยออกมาทั้งหมดอะ
อืมอืม
ว่าจะต้องเป็นอารมณ์นี้แต่มันไม่ใช่อารมณ์ที่มาจากอารมณ์จริงๆของการบิวและออกเสียงออกมาตามอารมณ์นั้นน่ะ
เออ ใช่ ใช่ ใช่เขาเพราะด้วยอาจจะด้วยความที่เขายังมีความกังวล
อืม
เรื่องการออกเสียงหรืออะไรอยู่แล้วมันทำให้แบบ emotion มันไม่ถูกปลดปล่อยออกมา
อืมอืม
ผ่านเสียงเท่าที่ควรมันเลยทำให้รู้สึกว่าตัวเขาอ่ะมันแบบ
มันอยู่ที่ความมั่นใจด้วยแหละเออ
เออมันยังมีอารมณ์ตกค้างอยู่ในแบบตัวเขาแล้วมันอึดอัดกับคนดู
อืม
มีความแบบ
ประมาณหนึ่ง
ไม่ได้มั่นใจในตัวเองขนาดนั้นก็เหมือนปกติ
เออ
อืม
เวลาเรา perform เพลงที่มันไม่ใช่เพลงของเราเนาะ
ใช่
อืมอืม
เราถ้าเราไม่ได้มั่นใจว่าเราสามารถ deliver มันได้เต็มที่100%อ่ะเราจะออกไปแบบ
เก็ต
กล้าๆกลัวๆแล้ว
<laughs>
เข้าใจ
พอกล้าๆกลัวๆเนี่ยคนอื่นคือคนที่มองมาเขาสัมผัส้ได้ว่าอยู่แบบอยู่กล้าๆกลัวๆอยู่อ่ะ
เข้าใจ มันสัมผัสได
อยู่ไม่มั่นใจอยู่เออ
อยู่ไม่มั่นใจเออ
อืมอืม
ซึ่ง นั่นแหละคือถึงผลลัพธ์มันจะออกมาไม่แย่ใช่ป่ะแต่ว่า มันพอมันมีส่วนเนี้ยที่แบบ
แค่รู้สึกว่าแบบ
คนดูรับรู้ได้แล้วเออเออมันน่าเสียดายมันแบบ
อีกนิดนึงอ่ะดึงลัง อืม
เออเราก็เข้าใจในตัวเขาแต่ว่าถ้าเกิดแบบมั่นใจแล้วแบบ คือพอมันต้องออกมาอยู่บนเวทีแล้วอะแบบ
มันต้องไป
เออมัน
แล้วอ่ะ
ต้องปล่อยให้สุดอะเออมันก็เลยแบบน่าเสียดายก็เลย
อืม
แล้วเธอเรื่องอะไร
เออ
นี่บอกไปแล้วไง
ไม่นี่
อ๋อเนี่ยอ๋อ
อ๋อก็คงเป็นเคปเป็น
ลูน่า Kep1er
ลูน่า Kep1er แล้วก็
เป็นเฮลลิน
เฮโอลิน
เฮลลิน
อืม
อืม
งั้นขอแหกโพเนาะขอเลือกเฮโอลินก่อนเฮโอ
อืม
อ่าได้ไม่ติดวันนี้
ลินกับ
ไม่
ก็ยัง
Brave
ติดเพรา
ไม่รู้
Girl
ยังไม่ได้ดูแบบเต็มว่าใครได้ที่
ะจริงๆ
อืม
หนึ่งสองสามยังไม่รู้
เพราะจริงๆมันไม่แย่ไง
เพราะว่า จริงๆชอบสไตล์ของเพลง
เพลงอ่า
ของเพลงใช่ไหม
ใช่ชอบสไตล์เพลงชอบวิธีการสื่อสาร
อืม
เออ
แล้วก็ที่สองในใจก็จะเป็นลูน่ากับเคปเลอร์
ลูน่าเคปเลอร์
เออแล้วก็เป็นของ
harmonize ดี
อืม
harmonize ดีเทคนิคดี
ใช่
อืม
แล้วก็ที่สามก็เมื่อกี้สามคน
เพชรมันทิ่มสายตาอยู่อะพี่ มันผมไม่ได้สักอ่ะเอาอยู่ตรงนี้
อ่ะ
เอาเดี๋ยวไว้ก่อน
เออประมาณนั้น
อืมอืมเกต
อืม